สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยก็อยากมานำเสนอมาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับประเทศที่เราสนใจ และลองเดาซิว่าแบบมันเป็นประเทศอะไรกันนะ
โห
ดูดิดูดิดูดิประเทศอะไรอ่ะ
prop เยอะขนาดนี้นะคะก็เดาได้ไม่ยากว่าเป็นประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ
ใช่
พูดถึงประเทศฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรเวลาเราแบบเอาในฐานะที่เราเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมา
โอ้โห เรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยนะ ก็คงจะนึกถึง French Revolution ในปี 1789 ไม่ก็พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 หรือนโปเลียนอะไรเงี้ย แต่ว่าจากข่าวที่ผ่านๆมาเหมือนจะเห็นมีเหตุการณ์ก่อการร้ายในฝรั่งเศสเยอะมากๆเลยอย่างล่าสุดคดีที่เป็นข่าวดังเลยก็อย่างคดีของซามูเอลปาตีใช่ไหม
อืม อะใช่ฝรั่งเศสเนี่ยการก่อการร้ายเยอะมากเลยแต่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็น secular state ก็คือรัฐกับศาสนาเนี่ยแยกออกจากกันบางรัฐเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแต่ฝรั่งเศสเนี่ยแยกเขาบอกว่าการแยกเนี่ยมันจะช่วยให้ปกป้องเสรีภาพในการนับถือศาสนาของประชาชนในชาติของเขา แต่ก็หลังๆมาเนี่ยกฎหมายที่ว่าเนี่ยก็มักจะใช้ในการเลือกปฏิบัติกับคนเฉพาะกลุ่มโดยเฉพาะชาวอิสลามซึ่งอาจจะด้วยการก่อการร้ายก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเอาน้ำมันราดเข้ากองไฟอะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับโลกมุสลิมเนี่ยแย่ลงกว่าเดิม
ไอ้นโยบายอันเนี้ยมันเหมือนเป็นนโยบายที่แค่ใช้กับเฉพาะภายในรัฐเลยเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลองมองเข้าไปแบบลึกๆแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะเกี่ยวกับแบบประเทศมุสลิมอะไรเงี้ยอืม
ใช่ค่ะพูดถึง การแยกรัฐออกจากศาสนาเนี่ยโอเคมันมีกฎหมายในปี1905นะคะแต่ว่าความคิดที่จะแยกรัฐกับศาสนาออกจากกันเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วใช่ไหมคะ
อือหือ อ๋อใช่เลยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมีความสัมพันธ์กับศาสนาคริสต์โดยเฉพาะนิกายโรมันคาทอลิกมาอย่างยาวนานมากกลายเป็นแบบศาสนาประจำชาติเลยด้วยซ้ำแล้วก็ศาสนาคริสต์อะมันมีบทบาทอย่างมากในสังคมการเมืองแล้วก็วัฒนธรรมของฝรั่งเศสมีความใกล้ชิดกับสถาบันกษัตริย์ด้วยแต่ว่ามันมีการแบบว่าขูดรีดมีการขายใบไถ่บาปมากขึ้นอะไรเงี้ยในนักบวชมันก็เลยทำให้คนฝรั่งเศสเนี่ยไม่พอใจจนเกิดแบบกระแสต่อต้านขึ้นมา แต่ว่ากระแสมันยิ่งรุนแรงขึ้นเพราะว่าพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ยมันคัดค้านเรื่องนี้ประชาชนอะอยากให้ศาสนาเนี่ยไปอยู่แบบภายใต้การปกครองของรัฐโดยในท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็มีคำประกาศสิทธิมนุษย์และก็พลเมืองในปี 1789 ที่อนุญาตให้มีเสรีภาพทางศาสนาตราบใดที่กิจกรรมทางศาสนาเนี่ยจะไม่ละเมิดหรือว่าเป็นอันตรายต่อแบบสังคมและในท้ายที่สุดเนี่ยพระสันตะปาปาเนี่ยก็ถูกยึดอำนาจและก็ศาสนาเนี่ยก็กลายไปอยู่ภายใต้รัฐค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของการแยกรัฐออกจากศาสนาเลยนะคะ
อืมใช่
แต่ว่าความพยายามตรงนี้มันก็สิ้นสุดในสมัยนโปเลียนนะคะเพราะในสมัยนั้นเนี่ย
มี Concordat.
ปี 1801 ที่นโปเลียนเนี่ยทำกับ พระสันตะปาปาในสมัยนั้นที่เขาจะระบุไว้ว่าศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยจะกลายเป็นศาสนาหลักของชาวฝรั่งเศสแล้วก็จะคืนสิทธิ์ต่างๆที่นักบวชหรือศาสนาจักรที่เคยยึดอำนาจไปเมื่อ1789เนี่ยกลับคืนมาค่ะ
อืมอ้าวแล้วพอเขากลับมาคืนดีแบบว่าให้อำนาจให้ศาสนาอยู่ต่ออะไรเงี้ยแล้วกฎหมายที่แยกศาสนาออกจากรัฐเงี้ยมันจะมีขึ้นตอนไหนแล้วมันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะกฎหมายที่เกี่ยวกับการแยก ศาสนาออกจากรัฐเนี่ยมันมีอยู่ในปี 1905 โดยตอนนั้นเป็นการแยก ศาสนาคริสต์นะ กฎหมายตรงนี้เขามีหลักอยู่ประมาณ3ประการค่ะประการที่1ก็คือความเป็นกลางของรัฐประการที่2เนี่ยก็จะเป็น เสรีภาพในการนับถือศาสนาอันที่3ก็จะเป็นอำนาจสาธารณะที่รัฐจะทำกับศาสนาได้ กฎหมายตรงนี้เขามีมาไว้เพื่อปกป้องเสรีภาพในการนับถือศาสนาของคนฝรั่งเศสเนาะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่ารัฐเนี่ยจะไม่จ่ายเงินอุดหนุนให้กับศาสนาใดๆเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าโดนประณามมากโดยศาสนจักรที่กรุงโรมเนาะเพราะว่าไปเป็นเรื่องสะเทือนจิตใจแต่ก็ตอนหลังๆมาเนี่ยฝรั่งเศสก็เริ่มประนีประนอมศาสนาคริสต์มากขึ้นก็มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้ประนีประนอมกันมากขึ้นค่ะ
โอเคแล้วอย่างนี้เนี่ยมันกฎหมายเนี่ยมันมีผลต่อศาสนาอิสลามหรือยังอะคะ
จริงๆแล้ว 1905 เองเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับศาสนาคริสต์โดยตรงนะคะเพราะว่าโอเคจาก1801 เมื่อกี้เนี่ยมันก็ทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาประจำชาติของชาติฝรั่งเศสเนาะ
อือหืออือหือ
มันฉะนั้นกฎหมายตรงนี้มันก็เลยมาบังคับใช้กับศาสนาคริสต์มากกว่าใช่ค่ะ
อืมแล้วพอฝรั่งเศสล่าอาณานิคมเนี่ยอย่างเงี้ยจะมีการใช้กฎหมายเนี่ยเข้าไปใช้ในแบบบังคับใช้ในประเทศอาณานิคมด้วยไหมอะ
พูดถึงอาณานิคมก็นึกถึงแบบภารกิจอารยะเนาะ Civilizing Mission ที่แบบว่าคนตะวันตกเนี่ยจะมาเคลมกับประเทศอื่นๆว่าเนี่ยฉันมาเพื่อปลดปล่อยเธอจากอะไรทั้งปวงอย่างเงี้ยนะคะก็เอาแน่นอนเรื่องศาสนาเนี่ยเขาก็เอา
อืม อือหืออือหือ
1905 เนี่ยก็จะเอามาใช้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความเข้ากันไม่ได้ของกฎหมายท้องถิ่นบ้างกฎหมายศาสนาบ้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรื่องนี้มันถูกปัดตกไปแต่ว่าด้วยความที่มันถูกปัดตกเนี่ยเนาะศาสนา มันก็ยังคงอยู่โดยเฉพาะศาสนาอิสลามนะคะมันก็ทำให้คนในพื้นที่ที่ถูกปกครองตรงนั้นเนี่ยเขาเอาศาสนาอิสลามเนี่ยมาเป็นเหมือนพื้นฐานของเขาว่าฉันเป็นคนอิสลามเหมือนกันนะเขาก็สามารถต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชได้จนสำเร็จแต่ว่าก่อนที่จะได้รับเอกราชสำเร็จเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าก็ต้องมีคนจากตรงนั้นอะอพยพย้ายเข้าไปอยู่ในฝรั่งเศสด้วยตรงนี้มันก็จะทำให้ชาวมุสลิมในฝรั่งเศสมีจำนวนมากขึ้นค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างพอชาวมุสลิมเข้ามาในฝรั่งเศสซึ่งตอนนั้นก็แบบเป็นแบบ secular state แล้วใช่ปะแล้วเขาทำยังไงอะเขาต้องสร้างมัสยิดด้วยเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีเงินทุนเงินจากที่ไหนมาอุดหนุนเขาอะ
เออโอเคก็ รัฐเนี่ยเขาใช้ข้อแบบเป็นช่องโหว่เหมือนกันนะเพราะว่าโอเครัฐให้เงินสนับสนุนไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีการเข้ามาของสมาคมที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาช่วยหาเงินอุดหนุนในการสร้างมัสยิดตรงนี้หรือรัฐบาลต่างประเทศเนี่ยเขาก็ส่งเงินมาให้สนับสนุนเหมือนกันนะอย่างเช่นรัฐบาลแอลจีเรียเนี่ยก็ให้เงินสนับสนุนหลายล้านยูโรเลยเพื่อมาสร้างมัสยิดที่ใหญ่มากๆในปารีสเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามในยุโรปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพอคน อิสลามเนี่ยเข้ามามากๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีแบบมีปัญหาตามมาหรือเปล่าแล้วฝรั่งเศสเองเนี่ยมีการ take action ยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ก็ ในฝรั่งเศสเนี่ยก็มีอคติเกี่ยวกับชาวมุสลิมเยอะเหมือนกันนะคะ เห็นได้จากการที่รัฐเนี่ยมีมาตรการต่างๆเพื่อที่จะมาต่อต้านชาวมุสลิมในฝรั่งเศสอย่างเช่นในสมัยปี 2004 เนี่ยชาร์คชีคักเองเขาก็มีกฎหมายเพิ่มเติมมาชื่อว่ากฎหมายซาซีที่ห้ามไม่ให้มีการแต่งกายเพื่อแสดงออกทางศาสนาในโรงเรียนหรือว่าในปี 2010 นิโคลาซาโกซีเองเนี่ยเขาก็มีกฎหมายที่ชื่อว่าบรูก้านั่นคือห้ามให้ผู้หญิงมุสลิมเนี่ยใส่ผ้าคลุมศีรษะในที่สาธารณะ ในสมัยฟรองซัวออลลองเองเนี่ยแน่นอนฟรองซัวออลลองมีการก่อการร้ายเยอะมากนะคะเขาก็จะมีการกระทำของรัฐที่แบบเป็นการต่อต้านมุสลิมอย่างเช่นไปเผามัสยิดบ้างเหยียดผิวบ้างดูหมิ่นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตรงนี้มันก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าที่ทำแบบเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงโลกลัวอิสลามของคนฝรั่งเศส
พูดถึงกระแสการเกลียดกลัวชาวอิสลามหรือว่า Islamophobia ก็ต้องพูดถึงแบบเหตุการณ์911เลยเหตุการณ์เนี้ยดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะโดยเฉพาะแบบสังคมแบบตะวันตก อย่างในฝรั่งเศสเองอ่ะปีที่แล้วอ่ะก็มีการโจมตีแบบชาวมุสลิมเนี่ยถึงแบบ235ครั้งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า จากเมื่อก่อนอ่ะในปีแบบว่า2004หรือว่า2010ที่เคยกล่าวไว้ว่าแบบมันก็มีการออกกฎหมายอะไรต่างๆมาเพื่อกีดกันอิสลามอย่างเงี้ยมันก็เกิดความรุนแรงอย่างเช่นในสมัยของซาโกซีเองอ่ะก็มีเหตุการณ์ทำร้ายแบบชาวแบบเอมิเรตด้วยการแบบไปฉีกผ้าปิดหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าแบบจริงๆแล้วเหตุการณ์ในวันๆอ่ะมันก็ไม่ใช่แบบว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดกระแส Islamophobia ขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นเพียงเหตุการณ์ที่แบบมากระตุ้นให้เกิดให้กระแส Islamophobia ที่มันเคยฝังอยู่เนี่ยมันแบบว่าปะทุขึ้นมามากขึ้น คือในสังคมฝรั่งเศสเองเนี่ยมันมีเหมือนมีความเชื่อหรืออคติที่มันแบบว่าไม่ดีต่อชาวมุสลิมที่เขาคิดว่าแบบว่าเออมันเคยมุสลิมอาหรับเนี่ยมาเป็นแบบว่าคนที่ทำลายอารยธรรมแบบยุโรปอะไรประมาณนี้ ไออคติความเชื่อของฝรั่งเศสเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าแบบชาวฝรั่งเศสเองจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้หรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายของวัฒนธรรมอื่นๆเลยอะไรเงี้ยอิสลามโฟเบียในฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบมีสาเหตุมาจากแบบบริบททางสังคมการเมืองแล้วก็ความเชื่อทางประวัติศาสตร์ที่มีอคติต่อแบบศาสนาอิสลามอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยใช้อันเนี้ยมาเป็นเหมือนข้ออ้างในการแบบว่าสร้างมาตรการการกีดกันแบบชาวฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเอ้ยชาวมุสลิมขอโทษค่ะ ก็มุสลิมมันก็เลยสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะแนวคิดแบบขวาจัดหรือว่าการเหยียดเชื้อชาติเนี่ยมันไม่ได้หายไปแล้วก็มันยังฝังลึกอยู่ในสังคมฝรั่งเศสอืม
พูดถึงกระแสการ โลกรวยอิสลามเนี่ยนะคะ ก็มันก็ถูกเอามาใช้ในเกมการเมืองเหมือนกันนะโอเคเราอันนี้เราจะต้องพูดถึงพรรคนี้เลยพรรคขวาจัดของฝรั่งเศสก็คือ Front National หรือ FN ที่มีมารีนเลอแปนเป็นหัวหน้าพรรคนะคะก็พรรคนี้ก็จะมีนโยบายที่สุดโต่งอารมณ์เป็นเหมือนแบบทรัมป์ของยุโรปอะไรประมาณเนี้ยต่อต้านมันทุกอย่างต่อต้าน EU ต่อต้าน LGBT ต่อต้านผู้อพยพโดยเฉพาะชาวมุสลิมนะคะในการหาเสียงปีที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็เคลมไว้ว่าเนี่ยนะพวกผ้าคลุมศีรษะมัสยิดหรือแบบการทำละหมาดเนี่ยมันเป็นภัยทางวัฒนธรรมซึ่งก็ มันก็น่าแปลกใจว่าคราวที่แล้วอ่ะมารีนเลอแปนก็แบบได้รับเลือกจนถึงแบบรอบสุดท้ายเลยนะของการเลือกตั้งประธานาธิบดีก็แบบคนฝรั่งเศสก็มีความคิดแบบเดียวกันก็คงไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
อือหือ อืม แสดงว่านี่ก็เหมือนจะเป็นโชคดีหน่อยๆของฝรั่งเศสหรือเปล่าที่เลอแปงไม่ได้ชนะคราวที่แล้วอืม
โอ้คราวหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ
อืมก็จริง
แต่ว่าในสมัยมาครงเองเนี่ย ถึงแม้ว่ามาครงจะเคลมว่าพรรคตัวเองเป็นพรรคกลางก็ดีนะคะแต่ว่า เขาก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่านโยบายที่ปราบมุสลิมของเขาเนี่ยมันเบาจนเกินไป เขาก็มีการคาดเดากันว่ามาครงอาจจะใช้นโยบายที่แข็งกร้าวขึ้นเพื่อที่จะเรียกคะแนนเสียงตัวเองกลับคืนมาในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีหน้านะคะ ความพยายามของเขาเนี่ยก็คือเขาแน่นอนว่ากฎหมาย 1905 เนี่ยมันห้ามไม่ให้รัฐเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกิจการศาสนาเนาะเขาก็เลยหาช่องโหว่โดยการมาร่วมกับองค์กร CFCM ค่ะ อันนี้เป็นองค์กรที่ดูแลทางด้านอิสลามโดยตรงเลยนะ เขาร่วมมือกันกับ CFCM ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างกฎบัตร อันนึงขึ้นมา ซึ่งกฎบัตรอันนี้นะคะก็จะมีมาตรการในการควบคุม ศาสนาอิสลามมีมาตรการหลายอย่างมากเลย รวมไปถึงการสร้างสภาอิหม่ามแห่งชาติมาด้วย มาตรการนี้นะคะ มันก็จะมีอะไรบ้าง มีอย่างเช่นควบคุม hate speech ออนไลน์ ห้ามโฮมสคูลในเด็กที่อายุ 3 ขวบขึ้นไป หรือว่าลงโทษแพทย์ที่รับตรวจพรหมจรรย์ของหญิงสาวตอนที่กำลังจะแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ มาครงเขาอ้างว่ากฎบัตรอันนี้มันเอามาเพื่อเป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนกฎหมายแห่งเสรีภาพของฝรั่งเศสที่จะแบบนำมาสู่ความเป็นสาธารณรัฐอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็กฎหมายเนี้ยเอาไอ้กฎบัตรตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเนาะก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อีกในอนาคต
อืมถ้าดูแล้วเนี่ยกฎบัตรอันเนี้ยดูจะมีกระแสต่อต้านเยอะเหมือนกันนะจากการที่พอมาคงเนี่ยเอามันเข้าไปในสภาอะไรเงี้ยก็เกิดกระแสต่อต้านจากชาวมุสลิมมีการเรียกร้องให้แก้ไขแบบข้อในกฎบัตรเนี้ยถึงแบบ10จุดด้วยซ้ำเพราะว่าร่างกฎหมายอันเนี้ยดูเหมือนจะแบบเสี่ยงต่อการทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างแบบโลกมุสลิมแล้วก็ฝรั่งเศสเองแบบเรื่องของความขัดแย้งภายในก็เช่นกันมันเห็นได้จากการที่แบบร่างกฎหมายเนี้ยมันถูกเปลี่ยนชื่อมาแล้วด้วยกัน3ครั้งเพราะว่าชื่อของกฎหมายเดิมอันเนี้ยมันดูแข็งกร้าวแล้วก็ดูไม่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมมากเกินไป
อ่าใช่เอาจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่า
อืม
เขาทำกฎบัตรอันเนี้ยขึ้นมาโดยไม่ที่ไม่ปรึกษาคนที่จะถูกบังคับก็คือชาวมุสลิมเลยอ่ะเออมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับสังคมมุสลิมเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แย่ลงไปแล้วก็คนมุสลิมอาจจะมองว่าเป็นการหยามเกียรติของพวกเขาด้วย
เออ อืม อืมแล้วการที่มาคงทำแบบเนี้ยมันส่งผลกระทบภายในแบบอย่างอื่นอะไรยังไงบ้างอีกไหม
อืมจริงๆในสังคมฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีความโดดเด่นทางด้านการเมืองนะคะแนวคิดเรื่องชาติเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกี่ยวพันกับศาสนาอย่างเดียวอันนึกถึงชองชาคุโซก็ได้สัญญาประชาคมคือมันเป็นการตกลงปรงใจว่าคนในสังคมจะมาอยู่ร่วมกันทีนี้ในสังคมฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีกฎหมาย1905ตรงเนี้ยที่ทำให้ศาสนาเนี่ยเป็นกลางในสังคมใช่ไหมสิ่งเนี้ยมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะที่ทำให้ชาวมุสลิมที่อพยพย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยได้ทำการปรับตัว แล้วก็บริบทของสังคมยุโรปหรือสังคมฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยสามารถปฏิบัติตาม แนวคิดสาธารณรัฐแนวคิดประชาธิปไตยได้โดยที่เขา ไม่ต้องละทิ้งคุณค่าหรือความเป็นของตัวเองก็คือเป็นชาวมุสลิมเขาก็จะเป็น French มุสลิมได้อย่างภาคภูมิอะไรเงี้ย จริงๆแล้วกฎหมาย1905เนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่ดีนะมันก็สร้างแบบว่าความเท่าเทียมกันในศาสนา แต่ว่าการที่เข้ามาตีกรอบชาวมุสลิมโดยกฎบัตรของมาครงอย่างเงี้ยมันก็นอกจากจะเป็นการตบหน้าคนสร้างกฎหมาย1905แล้วเนี่ยนะก็จะเป็นการตบหน้าชาวมุสลิมด้วย เอาจริงๆคำว่าพลเมืองอะเฮ้ยชาวเผ่ามุสลิมก็เป็นพลเมืองฝรั่งเศสคนหนึ่งปะมันก็ รัฐก็ควรจะต้องปกป้องเขาดูแลเขาถ้ารัฐไม่สามารถประกันความมั่นคงปลอดภัยตรงนี้ได้อะแล้วใครจะมาทำสิ่งเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งทั้งภายในและภายนอกภายในเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาความมั่นคงเข้ามาอีกอาจจะเกิดการก่อการร้ายขึ้นมาอีกอันนี้เราก็ไม่รู้ได้
ถ้ามองแล้วเนี่ยจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของฝรั่งเศสเนี่ยก็มีผลกระทบมาจากแบบปัจจัยภายในที่พูดไปแล้วเหมือนกันก็อย่างปัจจัยเรื่องแบบว่าพวกวาทกรรมขวาจัดหรือว่าอัตลักษณ์ชาวมุสลิมอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนแบบว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของฝรั่งเศสเองเหมือนกัน ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ปี 1959 เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยมีการดำเนินนโยบายที่แบบมีแนวคิดเรื่องความเป็นมหาอำนาจแบบฝรั่งเศสอะอยากเป็นมหาอำนาจโดยที่แบบปราศจากการแบบแทรกแซงจากแบบอเมริกาอยู่ตลอดตลอดเลย อย่างในสมัยของมาคองเองเนี่ยก็มีความพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในการเมืองโลกแบบมากขึ้นพยายามจะเป็นผู้นำในภูมิภาคแล้วก็ผลักดันนโยบายของ EU เป็นตัวนำใน EU ตลอดเลย มีความต้องการที่จะเป็นแบบ superpower ในแบบตะวันออกกลางอยากที่จะแก้ไขปัญหาระหว่างแบบว่าอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์เพื่อแบบขจัดความแบบว่าบาดหมางในโลกมุสลิม แล้วก็แต่ว่าจากกระแสแบบ Islamophobia หรือว่าแบบว่ากฎบัตรที่มาคงออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่ามาคงเนี่ยจัดการแบบปัญหาเนี้ยได้แบบไม่น่าพอใจมากนักมันทำให้เกิดความแบบไม่พอใจ ของชาวมุสลิมโดยเฉพาะอย่างแบบในตุรกีอะไรเงี้ยจนเกิดกระแสแบบการบอยคอตแบบ ชาวมุสลิมเนี่ย ฉันจะไม่ใช้แบบของแบรนด์เนมของฝรั่งเศสแล้วนะอะไรเงี้ยซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแบบกฎบัตรอันเนี้ยของมาคงอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างโลกมุสลิมเนี้ยมันแบบว่าย่ำแย่มากยิ่งขึ้น มาคงเองเนี่ยก็เคยแบบว่าเสนอตัวอยากจะเป็นตัวกลางในการเจรจาอะไรต่างๆมากมายอย่างแบบเจรจาของอิหร่านกับสหรัฐหรือว่าเจรจาแบบในซีเรียเองเหมือนกันอาจจะมองได้ว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยก็อาจจะใช้แบบว่าจังหวะหรือว่าใช้โอกาสเนี่ยในการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเวทีโลกได้ด้วยเหมือนกันอืม
ก็สรุปนะคะสังคมฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นสังคมที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรมเหมือนกันนะมีความหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องศาสนา
อืม
แต่ปัญหาที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของศาสนาอิสลามที่เข้ามา เนาะบางคนเขาก็กลัวว่าศาสนาอิสลามเนี่ยจะมาทำลายความเป็นสาธารณรัฐบ้างจะทำลายความสามัคคีของคนในชาติบ้าง
อืม
ก็ มันก็ทำให้เกิดกระแสความกลัวอิสลามขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะกฎหมาย1905เนี่ยจริงๆมันก็ดูจะเป็นกฎหมายที่ดีนะแต่ว่าด้วยกระแสต่างๆอคติบ้างโลโกอิสลามบ้างทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ผู้มีอำนาจเนี่ยใช้อำนาจตรงนี้ในการมาควบคุม
อืม
คนอิสลามเข้ามามากขึ้นนะคะ ส่วนกฎบัตรที่มาคงบอกว่าจะเป็นกฎแห่งเสรีภาพเข้ามาทั้งหลายแหล่เนี่ยแท้จริงแล้วจริงๆมันก็อาจจะเป็นการรุกล้ำเสรีภาพของชาวมุสลิมเองซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งต่างๆตามมาได้ค่ะ
อืมจริง ก็ถ้าสมมติว่ากระแสของ Islamophobia เนี่ยมันมีมากขึ้นในสังคมฝรั่งเศสหรือว่ามันถูกกระตุ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยไม่แน่นะคือในสมัยหน้าเนี่ยการเลือกตั้งอะเลอแปงอะอาจจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งก็ได้แล้วถ้าสมมติเลอแปงชนะจริงๆเนี่ยกฎบัตรเนี้ยมันอาจจะเอาไปใช้ในมาตรการที่แบบเข้มข้นขึ้นซึ่งทำให้การดำเนินนโยบายกับโลกมุสลิมอะมันอาจจะแข็งกร้าวขึ้นมากด้วยก็ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่มีชาวมุสลิมหรือว่าชาวอิสลามเนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นในฝรั่งเศสมากขึ้นนะมันก็เป็นโอกาสดีของฝรั่งเศสเหมือนกันในแง่ที่ว่าแบบ ฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ควรจะแบบว่าอนุญาตให้มีการแบบขยายแนวคิดเรื่องพหุนิยมทางศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแพร่หลายมากขึ้นเพราะว่าการที่เราแบบต่างคนต่างเข้าใจในบริบทของความแตกต่างของฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีการเรียนรู้แล้วก็แบบว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกันได้มากขึ้นนั่นเอง
อืม อืม
อืม
ทีนี้มันก็ต้องทำให้เรากลับไปศึกษาต่อนะคะว่า
อืม
ค่านิยมที่ชาวฝรั่งเศสยึดถือแล้วก็ภูมิใจนักหนาเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆหรือเปล่า
อืม นั่นนะสิอืม
ก็สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก็พอเนาะ
ใช
หอมปากหอมค่อนะคะ
ก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ